สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเพจ Wijitboonchoo แล้วก็ทาง The Wave Online นะครับกลับมาพบกันเหมือนเช่นเดิม ครั้งนี้ก็อย่างที่สัญญาไว้ก็คือเราเคยพูดกันถึงเรื่อง Integrated Amp ในการเลือกสรรเนี่ยเราเลือกอย่างไร มันจะมีอยู่หัวข้อหนึ่งซึ่งผมอธิบายได้ไม่หมดนั่นก็คือ คุณภาพเสียง ดีนั้นดีอย่างไรคราวนี้เราจะมาวิเคราะห์กันครับว่า เรามักจะพูดกันว่าเล่นเครื่องเสียงแล้วโอ้ ไปฟังห้องนู้นมาเสียงดีไปฟังของเจ้านี้มาเสียงดีเสียงของเพื่อนเขาเนี่ย ชุดเดียวกันกับผมแต่ทำไมเสียงเขาดีกว่าผมอะไรอย่างเงี้ยคือมัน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 จะต้อง มานั่งวิเคราะห์กันว่าไอ้คำว่าเสียงดีของคุณนะมันก็พูดกันไปเรื่อยเปื่อยแต่ว่ามันมันมีข้อจำกัดอยู่ไหมว่า มันมี หัวข้อไหนบ้างที่มันจะเป็นตัวตีกรอบให้เราได้ว่าเออเสียงดีมันคืออย่างเงี้ย นะ บางคนเล่นบอกเสียงดีก็คือเสียงดังๆนะข้ามไปให้อีกบ้านหนึ่งฟังได้นะ เพื่อเขาจะได้เจริญพรเรา มัน <laughs> ก็อีกเรื่องหนึ่งเอาเป็นว่าการเล่นเครื่องเสียงท่านผู้ชมมันก็ ผมอยากจะบอกว่าเรากำลังเล่นอยู่กับ ความขาดความเกินของความเป็นไฮไฟ คำว่าไฮไฟก็คือความสมจริงมันย่อมาจากคำว่า High Fidelity High Fidelity นี่เป็นเป็น คำศัพท์ที่ใช้กันมานานมากแล้วนะครับนะ เมื่อก่อนที่ท่านฟังรายการวิทยุสมัยเด็กๆกันนะครับบอกว่าเสียงไฮไฟเออเสียงไฮไฟเป็นยังไงเนี่ยเออ ก็คือเสียงที่ใกล้เคียงความเป็นจริงเขาก็จะเรียกว่าไฮไฟเป็นคำศัพท์ตัวนั้นคำว่าสเตอริโอก็คือการแยกซ้ายและขวาเพราะหูเรามีสองข้าง นะ ถ้าหลักของไซโคอะคูสติกคือหูสองข้างเนี่ย มันรับเสียงโดยรอบนะไม่ได้ว่าหูข้างนี้มันแยกแยะเอ้ยฉันมีหน้าที่รับข้างขวาฉันเสียงดังๆข้างซ้ายฉันไม่รับนะไม่ใช่มันก็ได้ยินข้างซ้ายด้วยมันก็จะรั่วอ้อมข้ามมาซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเขียนให้ท่านอ่านในเพจส่วนตัวแล้วนะครับนั่นก็คือ ไซโคอะคูสติกซึ่งจะเขียนไปเรื่อยๆนะฮะเนื้อหาก็น่าจะมีประมาณสักสิบบทนะครับ เอาเป็นว่าช่วงไหนไม่ค่อยอ่อนแรงก็จะเขียนให้นะครับช่วงไหนยุ่งๆก็อาจจะไม่ได้เขียน โอเคครับท่านผู้ชม เราจะมาพูดถึงเรื่อง ตีกรอบคำว่าเสียงดีนั้นดีอย่างไรเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลยเพราะว่า มันจะได้มีที่หลักยึดหน่อยไม่ใช่ว่า ตุปะตุเป๋ไปตามเส้นทางใครว่ายังไงก็ไปทางนั้นมันไม่ใช่จริงๆการเล่นเครื่องเสียงเนี่ยมันก็มีหลักอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมจะมีอยู่ประมาณ หกเจ็ด หลักด้วยกันนะครับที่จะให้ท่านยึดว่าเสียงดีนั้นเราวัดหรือยึดกันที่ตรงไหน เรื่องแรกนะครับก็คือ natural sound นะฮะ natural sound คำว่าเอ่อ natural sound เนี่ยผมจะรวมหมายถึงความเที่ยงตรงจาก ต้นไปถึงปลายด้วย การเล่นดนตรีเล่นกันใน concert hall สมมุติเรามีวงแจ๊สวงคลาสสิกเล่นอยู่นะ อันนั้นก็คือเราไปดูของจริงเราจะเห็นสภาพอย่างนั้น ทีนี้ ย้อนกลับมา เวลาที่เราต้องการได้เสียงเหล่านั้นเนี่ยเราก็ต้องเอาเครื่องไม้เครื่องมือไปวัด สมมุติเราบันทึกสดนะครับ แล้วเอามาเข้าที่สตูดิโอเพื่อทำงาน production นะฮะ ที่จะจัดระเบียบของเสียงที่เราได้มา อันนี้ก็ผ่านมาขั้นตอนที่สองก็คือที่ สตูดิโอจากสตูดิโอ บันทึกมาเป็นแหล่งข้อมูลไม่ว่าจะเป็นแผ่นซีดีแผ่นเสียง หรือเป็นไฟล์เพลงก็ตามนะครับ เอามาสตรีมมิ่งก็ตามเนี่ย ก็จะต้องมาจากหลักก็คือข้อมูลจากสตูดิโอนะครับ ในปัจจุบันต้องถือว่าเป็นดิจิตอลเกือบทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ ก็ส่งมาให้เราฟังกับเครื่องเสียงที่บ้าน เห็นไหมหนึ่ง สอง สาม จากดนตรีจริง อาจจะมาอัดที่ห้องอัด หรือไปอัดเสียงที่การแสดงสดก็ได้นะครับ แล้วก็นำมา mixing แล้วก็ mastering อีกครั้งหนึ่งในห้องบันทึกเสียง หลังจากนั้นสิ่งที่เราจะได้ยินจริงๆ คือสิ่งที่เขาทำให้เราฟังนะครับ Mastering Engineer เนี่ยจะเป็นคนสุดท้ายที่ส่งผ่านมาให้เรา เป็นผู้รับประทานถ้ามันเป็นอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เสียงได้มีความเป็นธรรมชาติหรือ natural หรือมีความเป็นเสียงที่เราเรียกว่าเที่ยงตรงนะครับ ก็คือ จาก เสียงที่สตูดิโออัดมายังไง มาถึงเราต้องเป็นอย่างนั้น นั่นถึงจะถือถือว่าเป็นหนึ่งในข้อของเสียงที่ดี ถ้ามันมีการเบี่ยงเบนผิดเพี้ยนเนื่องจากแรงขยายเนื่องจากลำโพงทำให้มันผิดเพี้ยนหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องถือว่าตรงนั้นนะ เสียงมันจะดีน้อยลงไปตามเปอร์เซ็นต์ของมัน หรือไปตามคุณภาพของเครื่อง ความสามารถของเครื่อง เพราะฉะนั้นหลักแรกคือถ้าไม่เป็นธรรมชาติ ถ้าไม่เหมือนจากที่สตูดิโอทำมา อันนั้นก็ถือว่ามันจะลดหลั่นในเรื่องของเสียงดีเนี่ยไล่ลงไปจนกระทั่งถึงเสียงที่เลว นะฮะ เพราะฉะนั้นเสียงที่ดีจึงต้อง natural แล้วก็ เขาเรียกว่า เสียงที่เหมือนกับต้นฉบับนั่นเองนะครับ ต้นฉบับทำมายังไงก็เป็นอย่างนั้นไม่ต้องไปเสริมแต่งนะครับนะไอ้เสริมแต่งมันอาจจะมีเกิดขึ้นได้บ้างเพราะเราไม่ได้ใช้ system เดียวกับทางห้องอัดเขา นะ นี่คือหลักแรกนะครับที่เราจะต้องยึดก็คือให้มันเป็นเสียงที่เป็นธรรมชาตินะ เสียงกลองเป็นเสียงกลองนะฮะ เสียง เคาะ triangle ก็เป็นเสียงเคาะ triangle นะครับไม่ใช่เสียงเคาะกระทะของ อาเจที่กำลังผัดข้าวผัดอยู่นะครับก็คือมันจะต้องเหมือนนะว่างั้นนะนะคือเป็น natural แล้วก็เป็น sound ที่มาจากความเที่ยงตรงที่สุดนะครับนะอันนี้คือข้อแรกนะครับ ข้อที่สองตรงนี้มันจะเป็นตัวบ่งชี้ชัดเจนระหว่างเครื่องเสียงแพงกับเครื่องเสียงถูกเลยก็คือเรื่องของ detail detail หรือรายละเอียดท่านผู้ชมครับเสียงที่ดีต้องมีรายละเอียด อ่ะตอนนี้ผมจะจินตนาการภาพให้ท่านเห็นว่า ขณะนี้ มีการบันทึกเสียงการแสดงคอนเสิร์ตฮอลล์ของวงแจ๊สหรือวงคลาสสิกวงใหญ่ๆวงหนึ่งนะครับอ่ะเห็นภาพของวงคลาสสิกวงขนาดใหญ่นะครับ มีไวโอลินมีวิโอลามีเชลโลมี เบสมีดับเบิลเบสมีกลองทิมปานี่มีอะไรเนี่ยนะครับ หลังจากเอาไมค์ไปตั้งบันทึกสมมติว่าผมเป็นห้องอัดเทลากแล้วกันเขาเอาอัดสดเลย ผมก็ต้องบอกว่า ผมก็อยากได้รายละเอียดทั้งหมดดนตรีหกสิบชิ้น ตรงนั้นอ่ะ กลับคืนมาให้ผมฟังให้ได้ใกล้เคียงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับก็คือต้องการรายละเอียดขนาดนั้น แต่ในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้เพราะว่าเสียงใดก็ตามที่มันเป็นเสียงซ้ำกันของไวโอลินกลุ่มหนึ่งวิโอลากลุ่มหนึ่งเนี่ย มันอาจจะถูกนับรวมไปด้วยกันเนื่องจากว่าเสียงมันซ้อนเสียงเนี่ยหูเราจะแยกไม่ออก แม้ว่า ต่อให้คุณใช้เครื่องมือวัดได้ว่าขณะนี้มีไวโอลินอยู่สี่ตัวกำลัง สีในโน้ตเดียวกัน แต่หูเราเนี่ยบางทีมันฟังเป็นอันเดียว อันนี้เป็นหลักเขาเรียกว่า psychoacoustic ก็คือ masking นะครับซึ่งผมจะไปพูดให้ฟังเวลาที่เขียนเป็นบทความนะครับ ผมกำลังจะบอกว่ารายละเอียดที่เหมือนเราไปดูที่หอประชุมแล้วก็มีวงคลาสสิกขนาดใหญ่หรือวงแจ๊สขนาดใหญ่คนเล่นประมาณเป็นสิบสิบคนเนี่ยนะฮะเอาง่ายๆคือวงแจ๊สหรือวงในบ้านเราก็ได้ที่เล่นกันเป็นสิบคนเนี่ยเราก็อยากได้คนทั้งสิบนั้นให้มันมี detail เข้ามาอยู่ในเครื่องเสียงที่เราได้ยินใช่ไหมสตูดิโอต้องพยายามบันทึกเก็บเอามาให้ได้ให้เราได้ยินได้ด้วยด้วยความสามารถของ digital recording นะครับในปัจจุบัน แต่ ในโลกนี้ไม่ได้มีอะไรสวยงามขนาดนั้นอย่างที่ผมบอกก็คือว่าบางทีเสียงมันทับกันเราไม่ได้ยิน overtone ของเสียงซึ่งมันซ้อนทับกันเพราะฉะนั้นบางที ขอโทษนะเครื่องเสียงของบางคนเนี่ยชุดใหญ่ๆนะครับผมไปฟังชุดเป็นล้านเนี่ยได้ยินเสียงไวโอลินเป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นเหล่าโอ้สนุกมากเลยครับดีมากเลยพอย่อยลงมาเรื่อยๆมาฟังเครื่องเสียงราคาไม่กี่หมื่นบาทเนี่ยอ่ะ ยังก็เล่นกันอยู่สามคนห้าคนคือมันย่อยลงมาเรื่อยๆนี่ก็คือ detail รายละเอียดเพราะนั้นเสียงที่ดีคือต้องมี detail มากขึ้นเรื่อยๆท่านผู้ชม เสียงดีไม่มี detail ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะนั้น detail หรือรายละเอียดจึงเป็นหลักที่สองที่สำคัญ นะท่านผู้ชม ต่อไปครับ อ่ะจินตนาการตามกันไปเนี่ยเราอาจจะมีภาพของการเล่นดนตรีเยอะหน่อยเพื่อให้ให้ท่านเห็นจากภาพหรือห้องของคนเล่นเครื่องเสียงนะครับ จุดตำแหน่งหรือ image ในห้องของท่านท่านตั้งลำโพงวางลำโพงไปแล้วเนี่ยนะครับ แน่นอนลำโพงเราต้องเซตกันแบบเขาเรียกว่าตามภาษาผมมักจะพูดเหงื่อตกกีบอะกว่ามันจะดีกว่ามันจะลงตัวบางคน <laughs> ผมเคยเจอคนหนึ่งนะขำก็ขำนะ เซตอยู่เจ็ดเดือน กว่าเสียงจะลงตัว เพราะลำโพงมันก็ยังไม่เข้าที่ไอ้ห้องก็ยังใหม่อยู่ดิบๆอยู่นะครับก็เซตกันไปในห้องเนี่ยมันก็ใช้เวลาแบบดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะจนถึงจุดหนึ่งที่แบบโอเคเป๊ะละนะฮะ ซึ่งใช้เวลาอาจจะมากกว่าตอนไปเดินซื้อมัน นะ แน่นอน ตรงนี้เรากำลังจะพูดถึงเรื่องในห้องฟังว่าหลังจากที่ set up ลำโพงไปแล้วสภาพของห้องฟังใดๆก็ตามเราต้องการ เรื่องแรกที่เห็นชัดเจนที่นอกจากข้อของ natural detail แล้วนะครับสองข้อแล้วก็คือจุดตำแหน่งของดนตรี ก็อย่างที่ผมบอกวงดนตรีเอาเอาเป็นวงแจ๊สก็ได้และเห็นภาพง่ายหน่อยคนไม่เยอะนะครับมีสักห้าหกคนวงป๊อปวงแจ๊สเนี่ยนะ นักร้องอยู่ตรงกลางมีเครื่องดนตรี สามสี่ ชิ้นอยู่หน้าอยู่หลังอยู่เยื้องกันไปเยื้องกันมาก็แล้วแต่ที่เขาจัดนะฮะว่าจะน้ำหนักจะอยู่ตรงไหนเนี่ยเวลาเราฟังเราเราไปฟังของจริงแล้วเราหลับตาเรายังรู้นะนักร้องอยู่ตรงกลาง เบสอยู่ขวา กลองอยู่ซ้ายนะครับ ทรัมเป็ตอยู่ตรงเยื้องๆใกล้ๆนักร้องอยู่ด้านหลังหน่อยใช่ไหมฮะเวลาเราไปดูเราฟังเราจะเห็นภาพจริงๆแต่เครื่องเสียงพอย้อนกลับมาที่ห้องฟังของเราเนี่ย บางทีมัน มันได้มา ไม่ชัดเจนขนาดนั้น ชุดที่ดีมากขึ้นเท่าไหร่หรือเสียงดีมากขึ้นเท่าไหร่ต้องได้จุดตำแหน่งดนตรีที่แม่นเป๊ะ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 ในแต่ละจุด ถึงขนาดนักวิพากษ์วิจารณ์อย่างผมหรือใครหลายๆคนเนี่ยถ้าฟังเครื่องเสียงบ่อยๆฟังฟังอย่างผมเนี่ยไปฟังตอนตีสี่ตีห้าเพื่อจะเอาเอามาจริงๆว่ามันจะได้อะไรเนี่ยบางทีได้ยินเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้อาจจะเป็นที่เขาบันทึกสดหรืออาจจะที่เขา mastering มาหรืออ่า mixing มาก็ได้เราจะฟังรู้สึกว่า นักร้องเนี่ยอยู่เยื้องมาข้างหน้าเล็กน้อยแล้วก็จะมีเสียงอ ของ เสียงเครื่องเป่านะครับ คลอเบาๆอยู่ด้านขวาเยื้องไปทางหูของนักร้องนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือนี่คือจุดตำแหน่งนะท่านผู้ชมคือมันต้องมีความชัดเจนออกมาอย่างนี้ที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นจากการทำด้วยเครื่องมือเพราะว่าเดี๋ยวนี้เป็นการบันทึกที่เราเรียกเรียกกันว่า multi track ก็คือ บันทึกดนตรีทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นผสมกันได้ที่แล้วนักร้องมาร้องทับทีหลังนะครับ ไอเราจะไปบอกจินตนาการว่าโอ้นักร้องอยู่หน้าเลยนะแล้วก็โน่นนี่จริงๆเขาทำขึ้นมาทั้งหมดนะครับจากการ mixing แล้วก็ mastering แต่อย่างไรก็ตามเราก็ควรจะได้อย่างที่ห้องอัดทำนะอย่างที่ผมบอกไปข้อหนึ่งใช่ไหมคือ natural sound แล้วก็เสียงที่เหมือนของที่มาจากห้องอัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องการนอกจากที่เราต้องการรายละเอียดเราต้องการเสียงที่ที่เป็น natural sound แล้วเนี่ยนะครับเหมือนจริงแล้วเนี่ยเรายังต้องการจุดตำแหน่งที่มันแม่นด้วยอยู่กับที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เป๊ะนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยพิสูจน์แอมได้ด้วยเหมือนตอนที่ผมพูดเรื่องเรื่อง integrated amp ตอนนี้ผมจะบรรยายรายละเอียดว่า ถ้าสมมุติ บนเวทีขณะนี้มีนักดนตรีอยู่ เจ็ดแปด คนมีนักร้องอยู่คนหนึ่ง เราฟังที่ระดับความดังประมาณสัก แปดสิบห้าถึงแปดสิบเจ็ด เดซิเบล เต็มเต็มฟูฟูนะฮะพอลด volume ลงไปเรื่อยๆนะครับเหลือสักประมาณ สี่ ห้าสิบ ห้า หกสิบ เดซิเบล ปรากฏว่าเอาแล้วสิ คนเล่นเบสหนีกลับบ้านไปแล้ว <laughs> เบสไม่ได้ยินเลย คนเล่น ทรัมเป็ตเริ่มถอยไปอยู่ข้างหลังไปนั่งกินกล้วยทอดอยู่ข้างหลังแล้วมันไม่ค่อยได้ยินเสียงของมันเลยอะไรเงี้ยนะครับอย่างนี้ถือว่า integrate เครื่องนั้นเนี่ย detail ไม่ดีรายละเอียดไม่ดี ตรงกับคำว่าจุดตำแหน่งความแม่นยำมันหายไปด้วย เพราะนั้นเนี่ยจุดตำแหน่งจึงเป็นสิ่งที่เราต้องการโดยเฉพาะในเรื่องการ set up ลำโพงเพราะฉะนั้นถ้าใครเขาบอกว่าเสียงของเขาดีมากเนี่ย ถ้าเราฟังแล้วเนี่ยจุดตำแหน่งดนตรีมันพร่ามัวไปหมดเนี่ย อันนั้นก็ยังไม่เสียงดีหรอกครับ เห็นไหมนี่คือแค่ข้อที่สามนะท่านผู้ชม จุดตำแหน่งต้องแม่นถึงขนาดเกือบที่จะชี้ได้เลยว่านักดนตรีนักร้องอยู่ณตรงไหนบ้างตรงจุดที่เราฟัง ที่เขาเรียกกันว่า sound map ก็คือทำเป็น จุดตำแหน่งเลยว่าอะไรอยู่ตรงไหนยังไงแผ่นซีดีบางแผ่นแผ่นเสียงบางแผ่นของต่างประเทศเนี่ย บอกไว้เลยเบสอยู่ตรงนี้ทรัมเป็ตอยู่ตรงนี้กลองอยู่ตรงนี้นะครับไซโลโฟนอยู่ตรงนี้นะครับแอคคอร์เดียนอยู่ตรงนี้แล้วก็เปียโนอยู่ตรงนี้นักร้องอยู่ตรงนี้เขาบอกเลยบันทึกสดมาให้คุณฟังเลย ใช้ไมค์สองตัวไขว้กันเป็นสเตอริโออย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราถึงได้บอกว่าแผ่นไหนเสียงดีเสียงไม่ดีมันอยู่ที่ตรงนี้ด้วยไงจุดตำแหน่ง มันก็มีผล จากการบันทึกมาก่อนแล้วแล้วก็มาที่ลำโพงต้องแสดงผลของมันได้นะครับนะเพราะนั้นเนี่ย image นะครับจึงสำคัญหรือจุดตำแหน่งดนตรีและนักร้อง หัวข้อที่สี่ครับต้องมีครับ sound stage อ่าเราย้อนกลับไปดูวงคลาสสิกวงป๊อปวงแจ๊สนะครับวงใหญ่ๆเนี่ย เวลาเล่นจริงๆเนี่ยสมมติว่าที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยนะเวทีเขากว้างเอาเอาเป็นหอเล็กแล้วกันนะครับไม่ต้องหอใหญ่ หอเล็กเนี่ยกว้างสักประมาณเก้าเมตรถึงสิบเมตรนะครับผมตีว่าเก้าเมตรสิบเมตรเนี่ยโอ้เรามาฟังที่บ้านเราจริงๆเนี่ยห้องเราไม่ได้กว้างนี่นะสิบเมตร ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าบันทึกมาแล้วเนี่ย จากสตูดิโอเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันก็ควรจะย่อส่วนลงมาให้เราเห็นเวทีของมันเนี่ย กับสัดส่วนของมันเนี่ยมีความกว้าง แล้วก็มีความลึก sound stage นี่มีทั้งกว้างแล้วก็ลึกนะครับท่านผู้ชมตามเวทีดนตรี ไม่ใช่ตั้งลำโพงเสร็จแล้วแคบจนจูแล้วอยู่นะ เสียงรวมกันเป็นกระจุกเลยนักร้องนักดนตรีนี่เหมือนใส่อยู่ในขวดโหลนะเวลาในขวดแก้วไปอยู่ในขวดแก้วกันหมดเลยเนี่ยอัดกันเต็มไปหมดเลยนะอึดอัดอึดอัดเหมือนขึ้นรถเมล์ร้องเพลง นะเล่นดนตรีบนรถเมล์อะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่มันควรจะขยายกว้างแล้วก็ลึกมีส่วนกว้างส่วนลึกด้วยนี่เราเรียกว่า sound stage ด้านกว้างและด้านลึกอย่างที่นักวิจารณ์หรือกูรูทั่วไปเขามักจะวิพากษ์วิจารณ์ถึงเสียงของ system นั้นๆเพราะนั้นถ้าดี sound stage ก็ต้องดีด้วย ไม่ใช่บอกเสียงของผมดีจังเลย Electrophonic นะครับ แต่ว่ามันไม่มี soundstage เลยก็ใช้ไม่ได้ ลำโพงที่ดีเวลาท่านเซตนะท่านผู้ชมทำเป็นเล่นไปนะ ผมเซตบางคู่เนี่ยลำโพงระดับแสนสองแสนเนี่ยเครื่องดีๆเวลาเซตจริงๆเนี่ยเสียงนักร้องนักดนตรีบางจุดเนี่ยมันเลยลำโพงไปอีกนะครับ ก็คือมันมีจุดตำแหน่งของมันเนี่ยนะครับ แล้วก็กว้างเป็นเวทีเสียงเนี่ยกว้างออกไปมากกว่าจุดตำแหน่งลำโพงที่ตั้ง สมมติผมตั้งลำโพงห่างกันสองเมตรเนี่ยเสียงมันฟังไปถึงสามเมตรกว่าก็มี นั่นคือความกว้าง soundstage แล้วยังมีส่วนลึกย่อยลงไปอีกนะครับ จากหน้าไปหลัง อันนี้เราเรียกว่า soundstage ครับ ซึ่งเป็นหัวข้อที่สี่ หัวข้อที่ห้านี้ก็สำคัญนะครับ นั่นก็คือเรื่องของพลัง เราฟังดนตรีเราจินตนาการได้ถึงนักร้องนักดนตรีแต่ละคน สมมุติว่าเราฟังจาก เ เสียงในแบบที่เราคุ้นเคยแบบคันทรีหน่อยนะครับคริสตันเกลเนี่ยคริสตันเกลนี่เป็นนักร้องที่ ขวัญใจของคนที่เล่นเครื่องเสียงในยุคผมเลยนะคริสตันเกลอแมนดาแม็กบรูมนะครับจากเชฟฟิลด์แลบ ซึ่งเสียงเพราะๆทั้งหลายเนี่ยนะครับแล้วก็รวมทั้งลินดาลอนสตัดอย่างเงี้ยนะครับนักร้องเหล่านี้เวลาที่เขาบันทึกเสียงโดยส่วนใหญ่จะเป็น multitrack ยกเว้นของเชฟฟิลด์ซึ่งจะบันทึกสดนะครับ นักร้องนักดนตรีเล่นพร้อมกันหมดเลยผิดเอาใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องพลังของเสียงนักร้องเสียงดนตรีออกมามันต้องมีพลังนะครับ ไม่ใช่เสียงหงอยๆไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนกันเหนื่อยก็จะพักจะหยุดแล้วล่ะอะไรเงี้ยคือ เครื่องเสียงชุดนั้นก็ไม่ไหวมันจะเสียงดีได้ไงฟังแล้วมันหงอยไปหมดเลยนะครับนะฮะ ฟังเพลงอย่างเช่นเขาบอกว่า เพลงเนี้ยมันออก soft rock ตึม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 สนุกสนุกแล้วปรากฏว่า นักดนตรีนักร้องเนี่ย ใส่สูทไปเต้นรำคือแม่โอ้ยนะยังยัง ยังอ่อนช้อยยังไม่ได้คึกคักอะไรเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันต้องดุดันมันต้องอะไรได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้พลัง จึงต้องมีสำหรับเครื่องเสียงในชุดที่เรียกว่าเสียงดีมันต้องมีพลังเวลาตอบสนองเพี้ยเชีย transient มันต้องขึ้น dynamic มันต้องมีนะครับ ไม่ใช่ฟังไปเรื่อยๆมันน้ำไหลนะครับ จากเทือกเขาอันไตจนกระทั่งถึงประเทศไทยไหลมาเรื่อยเลยนะไม่มีสะดุดอะไรเลยเฉยๆเรื่อยๆไอ้อย่างนี้มันก็ไม่ใช่พลังแล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นแอมต้องถึงลำโพงต้องถึงนะครับ เสียงที่ดีมันจะถึงด้วยของพลังแล้วก็ความอิ่มเอมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจึงเป็นเหตุทำให้เราเนี่ยมักจะแนะนำกันนะครับกูรูหลายท่านรวมทั้งผมด้วยมักจะแนะนำว่าเมื่อเล่น Integrated Amp Pre Power แหล่งโปรแกรมแล้วเนี่ยถ้าทำได้ ถ้าจะเลือกเปลี่ยนสายอะไรสักอย่างหนึ่งเปลี่ยนสาย เอ ซี power เพื่อให้มันอัดฉีดพลังไฟให้ดีๆนะเพราะฉะนั้น อย่าลืมนะครับพลัง ต้องถึงด้วยสำหรับชุดที่ดีๆ ถ้าเสียงไม่ดีและจะมาบอกว่าเสียงดีแต่กำลังไม่ถึงนี่เราก็ยังถือยังไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของเสียงดีแล้วนะครับนะ ข้อถัดไปนะครับ มันเป็นข้อที่ เขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์หรือสัมผัสคือข้อที่หกก็คือ เราสามารถฟังได้ยาวนานโดยไม่เบื่อล้า อันนั้นถือถือว่าจึงจะถือว่าเสียงดีด้วยนะครับ คุณเปิดดังหรือเบาขนาดไหนก็ตามเนี่ย คือถ้ามันไม่คลีนพอนะครับ หัวข้อนี้อาจจะเกี่ยวกับความคลีนก็คือความสะอาด เพราะนั้นเนี่ย ถ้าไม่คลีนไม่สะอาดเนี่ยฟังได้ไม่ยาวนานเพราะว่า noise หรือความเพี้ยนมันเข้ามาเยอะ เอ่อในอดีตผมเคยเคยฟังแอมที่ชื่อว่า Cloud ไหมฮะท่านผู้ชม Cloud แอมคลอนหรือ Cloud ซึ่งในปัจจุบันทางมหาจักรเป็นตัวแทนจำหน่ายสมัยนั้นก็ทำแอมบ้านมาด้วยแอมชื่อว่าแอมคลอนฝรั่งเขามาเมืองไทยแล้วเขาเปิดแอมเนี่ยดังถึงเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบเดซิเบล ท่านผู้ชมอย่าลืมนะว่าแอมที่เปิดให้ลำโพงขับมาตอนนั้นขับลำโพงคลิปมั้งคลิปชอนมันความไวประมาณหนึ่งร้อยสองเดซิเบลหรือประมาณนั้นนะประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสามเดซิเบลอะวัตต์เดียวนะขับออกมาเนี่ยดังถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเดซิเบลแต่เราไม่รู้สึกหนวกหูเลย เขาบอกว่าเพราะความเพี้ยนมันน้อย ความเพี้ยนยิ่งน้อยเท่าไหร่เนี่ยเรายิ่งฟังได้แล้วก็ฟังได้รื่นหูยาวนานเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับความคลีนความบริสุทธิ์จะทำให้เราฟังได้ยาวนานจะต้องไม่เพี้ยนนะครับเครื่องเสียงที่ดีชุดเครื่องเสียงที่ดีที่บอกว่าเสียงดีๆทั้งหลายต้องไม่เพี้ยนต้องฟังได้ยาวนาน อัดเข้าไปร้อยเดซิเบลนี่ก็เพนออกนอกบ้าน <laughs> เพราะมันมันหนวกหูมากมันแผดกล้องไปหมดแล้วเสียงดังไปหมดนะครับ นะเบสเหมือนบัวขาวเตะยอดหน้าอะไรเงี้ยคงไม่ไหวนะครับของอึกอักอึกอักเราเราก็แย่นะครับคือมันต้องฟังแล้วมันก็ต้องต้องได้ความยาวนานของการฟังจากความที่มันคลีนด้วยเพราะนั้นหัวข้อที่คำว่าคลีนและฟังได้ยาวนานนี่ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งในข้อที่หกที่จะต้องมีในชุดเครื่องเสียงที่ คิดว่าเสียงดี พูดถึงเสียงดีต้องมีข้อนี้อยู่ด้วย ข้อสุดท้ายครับ จริงๆยังมีมากกว่านี้ผมเอาง่ายๆก็คือ ข้อที่เจ็ดนะวันนี้เสนอเจ็ดประการ บัญญัติเจ็ดประการข้อที่เจ็ดคือฟังแล้วแฮปปี้มีความสุข เครื่องเสียงชุดใดๆก็ตาม บอกว่าเสียงดีขนาดไหนแต่คุณฟังด้วยความทุกข์ทรมาน เสียงมันทิ่มรูหูมากแล้วคุณบอกโอ้ยเสียงดีจังพยายามปลอบใจตัวเองเราไหนๆเราซื้อเสียตังค์มาแล้วเนี่ยโอ้ยเสียงดีจังเสียงดีจัง <laughs> ก็คงไม่ใช่ใช่ไหมท่านผู้ชมเราต้องมีความสุขกับมันฟังแล้วรู้สึกเพลิดเพลินจินตนาการถึงเสียงดนตรีได้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่คำว่า natural sound มาถึง detail มาถึงตำแหน่งมาถึง sound stage นะครับมาถึงพลังเสียงความคลีนที่ฟังได้ยาวนานแล้วก็ที่สุดก็คือข้อที่เจ็ดฟังแล้วรู้สึกมีความสุขกับมันอยากจะอยู่กับมันนานๆนะครับ ไม่ใช่วันๆเอาแต่นั่งจับผิดอย่างเดียวเองกับข้ามันต้องตายกันไปข้างหนึ่งตรงนี้ยังไม่ดีตรงนั้นยังไม่ดีฉันจะเล่นงานแกให้ได้ <laughs> อย่างนี้ก็อย่างนี้ก็เหนื่อยนะครับ ซึ่งถ้าเสียงดีจริงๆเนี่ยเราฟังย่อมจะมีความสุขดนตรีอยู่ที่ไหนอยู่ที่เครื่องเสียงก็มีความสุขอยู่ที่การแสดงสดก็มีความสุขอยู่ที่การ mixing ของ ผู้โปรดิวเซอร์ทั้งหลายที่ Sound Technician ทั้งหลายเนี่ยมันก็มีความสุขนะครับฉะนั้นโดยบทสรุปคือเครื่องเสียงคือ เสียงที่มาจากต้นทางมาถึงเราแล้วเราฟังมีความสุขนั่นเองครับท่านผู้ชมถึงจะถือว่า ในหัวข้อทั้งเจ็ดนี้คือเสียงดีคืออยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมถ้าไม่ใช่ตรงนี้คือไม่ใช่ นะครับผมยืนยันเลยว่าไม่ใช่ เสียงดีต้องมีเจ็ดประการนี้เป็นหลักการพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ